ก็ถือว่าดีใจครับดีใจแล้วก็สนุกมากๆทีมงานลูกค้าน่ารักมากๆแล้วก็เป็นเหมือนกับ เรียกว่าเปลี่ยน generation ใหม่ของเบอร์ดี้ด้วยทำให้แบบว่าการตลาดเนี่ยไม่ใช่แค่ผู้ใหญ่อย่างเดียวไม่ใช่คนแค่คนทำงานแต่หมายถึงว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษานะหรือวัยรุ่นเนี่ยที่แบบว่ารู้สึกอ่อนเพลียจากการทำงานหรือว่าอ่อนเพลียจากการอ่านหนังสือ ก็แบบว่าตื่นเช้ามาจะไปทำงานหรือจะไปสอบไปเรียนเนี่ยก็ดื่มกาแฟสักกระป๋องหนึ่งในปริมาณที่พอเหมาะก็ทำให้ร่างกายสดชื่นได้อันนี้เอง
รสชาติด้วย
มีครับผมไม่ว่าจะเป็นโรบัสต้า
ส่วนตัวเด็กชอบรสชาติไหนบ้างเป็นพิเศษไหมครับ
เลือกไม่ได้ครับชอบทุกรสครับผม
อ่ะแล้วมันช่วยไหมสดชื่นไหมเวลาเราแบบเหนื่อยล้าจากการทำงานหรือแบบ
จริงๆว่าผมไปถ่ายละครไปอะไรเงี้ยบางทีตื่นเช้าเกินไปก็กาแฟสักกระป๋องนะฮะเพราะว่าเบอร์ดี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเน้นในเรื่องของรสชาติที่เข้ากับปากคนไทย
ค่ะ
คือเข้มคนไทยต้องการรสชาติเข้มๆหน่อยอาจจะปนหวานนิดๆจะได้ดื่มง่ายๆอะไรเงี้ยฮะก็กินง่ายสบายใจแล้วก็ไปที่ไหนมาไหนเนี่ยก็จะเห็นแต่เบอร์ดี้ทุกที่เลยเพราะว่าเป็นแบรนด์ที่แข็งแรงมากๆนะอยู่มา
อ่า
20 ปีก็ยังครองตลาดอันดับหนึ่งอยู่จนถึงทุกวันนี้เลย
ระหว่างเห็นเบอร์ดี้กับเห็นญาญ่าไหนดู fresh กัน
เบอร์ดี้ครับ กาแฟกระป๋องเบอร์ดี้ครับผม
วันนี้งานของเบอร์ดี้ไง
ครับผมใช่ครับใช่
ณเดชน์ล่าสุดมีข่าวว่าเหมือนถ่ายแฟชั่นแล้วเหมือนมือเราไปโดนหน้าอกน้อง
ครับผม ครับ จริงๆจำที่เห็นทางภาพนะผมว่าด้วยแสงและเงามันอาจจะทำให้ดูเหมือนจับโดนแต่จริงๆไม่ใช่ครับไม่โดนเลยครับไม่มีอะไรไป
จริงๆ act นั้นเป็น act อะไรยังไงคะทำไมถึงมัน
จริงๆก็ถ่ายไปด้วยในส่วนของที่เราอยากจะถ่ายกันเองเพราะว่ามันก็เป็นเหมือนกับตอนในคอนเสิร์ตนะที่แบบเราอุ้มยกกันอะไรเงี้ยแล้วด้วยความที่ว่าแสงมันเป็นแสงพระอาทิตย์ตกแล้วภาพออกมาก็ค่อนข้างสวยนะแล้วพี่จุ๋มก็แบบว่าพี่จุ๋มก็แบบได้เอาไปลงในนิตยสารด้วยอะไรเงี้ย
อืม อืม รู้สึกไงบ้างคนมองว่าแบบเราไปจับหน้าอกญาญ่าอะไรเงี้ย
ก็ เรียกว่ารู้สึกไม่ค่อยดีแหละครับผมเพราะว่าคนอื่นก็จะมองในภาพที่ไม่ดีแต่จริงๆไม่โดนอะไรเลยฮะ
อืม ได้คุยกับน้องไหมคะถึงข่าวที่ออก
ก็ได้คุยด้วยครับผมแต่ก็ไม่มีอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วก็มันไม่ได้โดนอะไรฮะใช่
จริงแบบแรกที่ข่าวออกมากลัวน้องเสียหายไหมคะ
ก็ตกใจเหมือนกันครับว่าข่าวมาอย่างนี้แต่ มันก็ไม่ได้โดนอะไรจริงๆนะฮะไม่โดนอะไรจับเอวครับจับเอว
ส่วนทุกครั้งเวลาเราถ่ายแฟชั่นด้วยกันบ่อยอยู่แล้วมีแบบ save เป็นไงบ้างเวลาทุกครั้งไป
คือด้วยส่วนตัวน้องนะน้องก็จะ safe อยู่แล้วทั้งกางเกงซับในหรือว่าเสื้อซับในอะไรเงี้ยเพราะกองละครทุกที่อ่ะมีต้องเตรียมไปหมดอะไรเงี้ยน้องก็จะ
อืม
safe อยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่
เหมือนช่วงปลายปีแบบนี้หลายๆคนก็แบบมีหมอดูมาทักล่าสุดก็บอกว่าเรากับญาญ่าไม่ใช่เนื้อคู่กันอะไรอย่างนี้
ญาญ่าไม่ใช่เนื้อคู่กัน
อ๋ออันนี้ก็ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่นะเพราะว่าก็ไม่ได้มีอะไรนะครับผมเพราะว่า
อืม
ผมกับน้องเองก็ทำงานกันมาค่อนข้างนานแล้วจริงๆเราไม่ได้มองว่าเป็นเนื้อคู่หรือเป็นอะไรเราทำงานเราใช้ เรียกว่าทำงานด้วยกันคุยกันอะไรเงี้ยสนุกสนุกด้วยกันแบบมันก็ไม่ได้แบบมีเรื่องต้องมาคิดอะไรเรื่องพวกนี้มันยังไม่
อืม
ต้องให้เราดูอนาคตไหมฮะต้องให้เราดูอนาคตหรือเปล่าคะใช่ไม่ใช่
ถึงเวลาด้วยแหละ นะ มันยังไม่ถึงเวลาด้วยแหละครับผมตรงนี้ผมว่าเราก็ทำงานกันไป ชีวิตมันได้เจออะไรค่อนข้างเยอะนะฮะบางทีอาจจะมีอะไรเข้ามาอะไรเงี้ยผมว่า
อืม
กับน้องเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนคนหนึ่งที่เรารู้สึกสนิทที่สุดแล้วเราก็รู้สึกสบายใจเวลาคุยอะไรด้วยกันอะไรเงี้ยมันทำให้ก็เป็นเหมือนน้องสนิทคนหนึ่งเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่อยู่แล้วมีความสุขอะครับผม
อืม อย่างเขาบอกว่าญาญ่าต้องได้แบบว่าเนื้อคู่ที่แก่กว่าเยอะด้วยเหมือนกัน
อืม ก็ไม่ทราบนะฮะอันนี้จะเป็นใครนะฮะ
เออ
แล้วเดี๋ยวจะทำแก่ไหมลูก
ต้องทำเข้มไหม
ผมหน้าแก่อยู่แล้วครับพี่ ไม่ใช่หรอกครับไม่ใช่หรอกครับ
หรือว่าเขา
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าหมอดูว่ายังไงก็แล้ว
อืม เขาก็บอกว่า
แต่ ไม่ครับผมไม่ครับ
เขาบอกว่าส่วนเราจะได้เป็นสาวนอกวงการ
อ๋อครับไม่รู้ครับผมอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันฮะ
โดยส่วนตัวณเดชน์เป็นคนเชื่อเรื่องพวก
ครับ
เออเชื่อเรื่องหมอดูไหมคะ
นี้ไหมอะคะ
หมอดูทักเนี่ยผมไม่เชื่อเท่าแม่ทักนะฮะเพราะว่า ด้วยความที่ว่าที่บ้านนะก็จะมีเรื่องของพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้วเพราะว่า
อืม
ก็ดูไว้เป็นเขาเรียกว่าเครื่องเตือนใจอะไรเงี้ยเนาะทั้งดวงทั้งเรื่องของดาวเข้าดาวนู้นดาวนี้ ก็ดูไว้ที่บ้านก็จะดูให้นะฮะเราก็เชื่อคนในบ้านทั้งน้าเอ๋ยทั้งแม่เอ๋ยก็จะคอยดูตลอด
แล้วแม่ทักว่ายังไงบ้างอะว่าจะได้เนื้อคู่เป็นคนใกล้ตัวอะไรไหมอะ
เออ แม่เชียร์ทุกวันเออ
แม่บอกว่าเดี๋ยวสักพักหุ่นจะดีมากๆครับผมแม่ทักนี้ฮะ
อา
ปีหน้ามีเช็คดวงอะไรบ้างยังเอ่ย
ไม่ใช่เช็คอะไรเลยครับผมก็ช่วงนี้ถ่ายละคร7 วันรวดเลยก็
อืม
เดี๋ยวลมซ่อนรักก็ใกล้ปิดแล้วฮะ
อา
ครับผมใช่
ครับส่วนตัวถ้าเกิดมองว่าสาวในวงการกับนอกวงการชอบ แนวไหนมากกว่าเออ
ชอบไหนมากกว่ากัน
เออผมก็ไม่ทราบนะใครที่ดีๆเข้ามาในชีวิตเราก็พร้อมที่จะเปิดรับอะครับผมนะฮะเพราะว่า เราไม่ได้ ไปมองว่าในวงการนอกวงการใครจะดีกว่าใครหรือว่าอะไรเงี้ยใช่
สมมุติถ้าแม่ทักว่าน้องญาญ่าเป็นเนื้อคู่
ถ้าทักว่าเป็นเนื้อคู่เหรอครับอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าจะเชื่ออะไรยังไงเพราะว่า <laughs> ก็เชื่อไว้ก่อนครับแม่พูดนะครับผมว่า อ้าวไม่น่าเลยนะเนี่ย
อ่าถึงเรื่องรถให้เห็นโพสต์ภาพพูดรถ
อ๋อ รถสีขาวครับ
ที่เรา
อ๋ออันนี้ซื้อนานนะครับซื้อมานานแล้วมือสองครับนะ
อืม
ครับมือสองแล้วก็ซื้อมาก็สภาพยังใช้ได้อยู่นะ4 ปีแล้วก็โอเคครับผม
เห็นแม่แบบแซวๆว่าณเดชน์เป็นคนที่ชอบรถมาก
ใช่ ชอบรถยนต์มากครับผมแล้วแต่ว่าก็จะในเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือว่าเรื่องของมูลค่ารถมันค่อนข้างสูงอะนะ
อืม
เราก็เลยแบบว่าเอาอะไรที่มันแบบว่าเหมาะสมกับวัยแล้วก็ฐานะมากกว่าอะไรเงี้ยก็แบบพอขับได้ให้แบบว่ามีอารมณ์แบบบางทีเครียดๆอะไรก็ออกไปซิ่งบ้างอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าก็อยู่ในความพอเหมาะพอดีไม่ได้แบบว่า เรียกว่าผาดโผนอะไรเงี้ยครับผม
แล้วเดี๋ยวค่ะตอนวันขายปฏิทินช่องสามมีแบบ
ครับ
ในพันทิปเขาเอาไปดราม่ากันเรื่องมุกที่เล่นแซวตุ๊กตาหมี
อ๋อ
ทราบเรื่องไหมเอ่ย เห็นหมีอะไรเงี้ย
เออ ฮะ ขนาดนั้นเหรออันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะเพราะว่าตอนนั้นก็คือมีแฟนคลับเนี่ยเขาเอาหมีมาให้น้องญาญ่า แล้วผมก็ด้วยความที่ว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างล่ำอะนะผมก็เลยแซวว่าเนี่ยก็หมีอะไรเงี้ยแค่นั้นเองแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าใครจะเอาไปตีความยังไงแค่นั้นเองฮะ
เราก็มีเหมือนกัน
เดือนหน้าจะถึงวันเกิดแล้วมี plan ซื้ออะไรให้ตัวเองอีกไหม
วันเกิดที่ถ่ายละครอยู่ที่เชียงใหม่ครับผมตามรักคืนใจครับผมก็
อืม
ครั้งนี้เนี่ยขึ้นไปค่อนข้างที่จะยาวเลยน่าจะสัก2 อาทิตย์ได้ก็ถ่ายยาวเลยก็อาจจะได้ความอนุเคราะห์จากพี่ดานะครับผมในการจัดวันเกิดให้นะยังไม่ทราบเหมือนกันว่ายังไง
เราเซอร์ไพรส์
ฮะไม่มีก็ไม่มีใครมาเซอร์ไพรส์หรอกครับผม
อย่างนี้มี plan จะซื้ออะไรให้เป็นของขวัญวันเกิดตัวเองไหม
ไม่น่าจะมีนะฮะของวันเกิดผมก็ตัวเองไม่ค่อยซื้ออะไรให้ตัวเองอยู่แล้วครับผม ก็จะแบบว่าอะไรอะไรก็ยิบยิบย่อยๆฮะไม่จำเป็นต้องวันเกิดนะครับ
แล้วจะ
อยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมคะปีนี้
ปีนี้เหรอครับผมอยากให้อากาศเย็นขึ้นนะฮะ
เอาไม่ใช่สิได้ตัวเราสิ
ให้ตัวเองสิ
<laughs> นี่แหละถึงตัวเราก็นี่แหละขอเย็นๆแล้วกันอากาศเย็นๆเพราะว่า
ทำไมฮะมันร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ
มันร้อนมากครับ เมื่อเช้าเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะเหงื่อออกแล้วครับผม
ซื้อแอร์ติดตัวดีง่ายกว่าไหม
ฮะ
ขออากาศเย็นขึ้น
ครับผมก็หวังว่าอากาศจะเย็นขึ้นครับหวังว่าอากาศจะเย็นขึ้น
ปีใหม่ไปไหนนะครับปีใหม่ไปไหนครับปีใหม่
ปีใหม่กลับบ้านครับกลับขอนแก่นครับผมกลับไปหาญาติที่นู่นครับผม
อืม อันนี้เคลียร์คิวกี่วันก็ได้ไปยาวไหม
ก็ช่วงปีใหม่เนี่ยกองละครอะไรก็หยุดยาวนะครับคิดว่ายาวไปถึงประมาณสักวันที่5 มกราอะไรเงี้ยฮะ
เรามีรับงานอีเวนต์เปิดไฟต้นคริสต์มาสอะไรเงี้ย
ไม่ได้รับครับช่วงปีใหม่นี่ส่วนมากจะกลับบ้านกลับขอนแก่นมากกว่าใช่
อืม เรียกว่าขอเคลียร์คิวเพื่อกลับไปอยู่ที่บ้าน
ใช่ใช่ครับใช่เพราะว่า
พักผ่อนชาร์จไฟ
ชาร์จไฟด้วยแล้วก็ไปหาญาติๆหาครอบครัวที่นู่น
อืม
โอเคนะ
enjoy eating
โอเคค่ะ
โอเค
ต่อเลยค่ะณเดชน์พี่ค่ะ
ฮัลโหลมา